ถ้าพูดถึงกรดในชีวิตประจำวันนะครับถ้าพูดถึงกรดในชีวิตประจำวันเนี่ยมันมีกรดอะไรบ้างอ๋อและสารในชีวิตประจำวันที่เราสามารถแบบใช้ได้เจอได้นะครับนั่นก็คืออะไรครับนั่นก็คือ O นะครับเช่น NaCl โซเดียมคลอไรด์ที่เรียกว่าเป็นเกลือ แกง นะครับที่เรียกว่าเป็นเกลือแกงนะครับเห็นไหมแล้วก็อะไรอีกครับ แล้วก็อะไรอีกครับแล้วก็ CH3COOH นะครับอันนี้ก็คืออะซิติก นะครับอะซิติกเอ๊ะพี่อูมอะซิติกคืออะไรนะคือน้ำส้มสายชู นะครับน้ำส้มสายชูรวมไปถึงสายชูนะครับนะครับน้ำส้มสายชูนะครับรวมไปถึงอะไรรวมไปถึงน้ำมะนาวน้ำส้มด้วยนะครับนะครับทีนี้นะครับทีนี้เด็กๆครับพี่อุ้มขอฝากเตือนไว้อีกเรื่องหนึ่งนะครับนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับในปฏิกิริยากรดเบสของเราเนี่ยนะครับนะครับในปฏิกิริยากรดเบสระวังดีๆนะครับเด็กๆรู้จักยาตัวหนึ่งไหมครับเราเรียกว่ายาพาราเซตามอล นะครับพาราเซตามอลนะครับพาราเซตามอลเนี่ยนะครับหนูจำไว้นะครับเด็กๆครับเด็กๆครับอนุพันธ์สุดท้ายของพาราเซตามอลนะครับอนุพันธ์สุดท้ายของพาราเซตามอลเนี่ยนะครับเด็กๆครับอันนี้คือความอันตรายเลยนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเด็กๆจะต้องรับประทานยาพาราเซตามอลเด็กๆจำเป็นจะต้องนะครับรับประทานข้าวเข้าไปก่อนนะครับนะครับนั่นก็คือมีอาหารรองท้องที่เป็นอาหารนะครับไม่ใช่ของเหลวนะครับนะครับเพราะอนุพันธ์สุดท้ายของพาราเซตามอลเราจะได้เป็นอะไรครับเราจะได้เป็นอะไรครับเราจะได้เป็นกรดตัวหนึ่งเราเรียกว่าอะซิติก นะครับ CH3COOH นะครับ CH3COOH นะครับ ตัวนี้เลยนะครับมันเป็นกรดอินทรีย์ครับโครงสร้างของมันเป็นอย่างนี้ครับ CH3 C double bond O OH นะครับตัวนี้นะครับมันทำการกัดกระเพาะเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆต้องระวังไว้ดีๆนะครับนะครับเด็กๆต้องระวังไว้ดีๆนะครับ นะครับนี่นะครับอันนี้ก็คือปฏิกิริยากรดเบสของเรานะครับอันนี้ก็คือปฏิกิริยากรดเบสของเรานะครับ